จะเข้า สี่สิบบาท ค่ะวันนี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวชมสถานีรถไฟกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ หรือสถานีรถไฟกรุงเทพอภิวัฒน์ ที่ย้ายที่ เอ่อที่ตั้งขบวนนะคะ สายเหนือสายอีสานที่เป็นขบวนรถเร็วแล้วก็รถด่วนนะคะ ไปไว้ที่นั่น ตอนนี้เรากำลังจะใช้ เส้นทางสถานีรถไฟฟ้า MRT ท่าพระนะคะ ไปสู่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ นี่คือสี่แยกท่าพระนะคะ ขึ้นสู่ตัวสถานีท่าพระนะคะ บันไดเลื่อน มีทางเชื่อมต่อนะคะ เป็นทางเชื่อมต่อที่จะเข้าสู่ตัวสถานีนะคะ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายนะคะ ไปตามทางเดินนะคะ ตรงนี้ออกทางเราออกที่หนึ่งเป็นเพชรเกษมซอยสิบทับสอง แต่เราไม่ออกจะเข้า
จากสถานี MRT ท่าพระไปถึงสถานีกลางบางซื่ออภิวัฒน์นะคะ สี่สิบบาทค่ะ
สิ้นสุดรายการนะคะ ต้องเก็บไว้นะคะ เราต้องไปชานชาลาที่สามกับสี่นะคะ มาที่ชั้นที่สี่นะคะ กว่าจะถึง เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะคะ ก็จะ ตระหนกนิดนึง
สถานีท่าพระถือเป็นสถานี MRT สายสีเขียวนะคะ ที่มาจากหลักสอง พอถึงสถานีท่าพระจะมีพนักงานทำความสะอาดรถไฟนะคะ ดังนั้นจะปิดไม่ให้คนขึ้นนะคะ รอจนกว่าพนักงานทำความสะอาดจะออกจากรถไฟค่ะ ถึงจะเข้าได้นะคะ ตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะคะ สถานีรถไฟฟ้า MRT สีน้ำเงินนะคะ ที่เราขึ้นจากสถานีท่าพระนะคะ เป็น บี แอล หนึ่ง ค่ะ จุดหมายปลายทางคือสถานีกลางอภิวัฒน์นะคะ เป็น บี แอล สิบเอ็ด ดังนั้นเราจะนับไปทั้งหมดอีก สิบ สถานีนะคะ เราก็จะลงค่ะ ด้วยจำนวนค่าโดยสาร สี่สิบ บาทค่ะ
ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ จรัญ thirteen Station. Please mind the gap between train and platform. สถานีต่อไป สถานีไฟฉาย ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย และสถานีต่อไป สถานีบางขุนนนท์ ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟรฟทได้ที่สถานีนี้ Next station, บางขุนนนท์ Train doors open on the left. Passengers can connect to the S R T railway at this station. สถานีบางขุนนนท์ บางขุนนนท์ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ บางขุนนนท์ Station. Please mind the gap between train and platform. สถานีต่อไป สถานีบางยี่ขัน ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next สถานีบางยี่ขัน บางยี่ขัน โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ บางยี่ขัน Station. Please mind the gap between train and platform. สถานีต่อไป สถานีสิรินธร ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station, Sirindhorn. Train doors open on the left. สถานีสิรินธร สิรินธร โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ Sirindhorn Station. Please mind the gap between train and platform.
สถานีต่อไป สถานีบางพลัด ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station, บางพลัด Train doors open on the left. สถานีบางพลัด บางพลัด โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ บางพลัด Station. Please mind the gap between train and platform. สถานีต่อไป สถานีบางอ้อ ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station, บางอ้อ Train doors open on the left.
สถานีบางอ้อ บางอ้อ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ บางอ้อ Station. Please mind the gap between train and platform. สถานีต่อไป สถานีบางโพ ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station, บางโพ Train doors open on the left.
ตอนนี้กำลังข้ามแม่น้ำนะคะ ก็เลยต้องชะลอความเร็วลงนิดนึง แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
สถานีบางโพ บางโพ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ บางโพ Station. Please mind the gap between train and platform.
สถานีต่อไป สถานีเตาปูน ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีม่วงได้ที่สถานีนี้ Next station, เตาปูน Train doors open on the left. Passengers can connect to the Purple Line at this station. สถานีเตาปูน เตาปูน โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ เตาปูน Station. Please mind the gap between train and platform. ประตูรถกำลังจะปิด กรุณาอย่ายืนกีดขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ Doors closing. Please stand back from the doors. Thank you. สถานีต่อไป สถานีบางซื่อ ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป สายสีแดง แดงอ่อน และรถไฟรฟทได้ที่สถานีนี้
ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีบี
Next station บางซื่อ
แอลสิบเอ็ด นะคะนั่นก็คือสถานี
Train doors open on the left.
รถไฟกลางบางซื่ออภิวัฒน์นะคะ
Passengers can connect to
เตรียมตัวลง ค่ะ
the Red Line,
เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูจุด
Light Red Line,
มุดลงใต้ดิน
ต่างๆในสถานี
and S
นะคะ
ในคลิปถัดไปนะคะ
R T Railway at this station.
ขอบคุณทุกท่านที่ตามชมค่ะ ตอนนี้ก็กำลังมุ่งสู่อุโมงค์นะคะ เพื่อที่จะเข้าไปที่สถานีกลางอภิวัฒน์ค่ะ จากสถานี MRT ท่าพระมาถึงสถานีกลางอภิวัฒน์นะคะ ก็เป็นสถานีสุดท้ายนะคะ ที่เราลงนะคะ แล้วก็เป็นสถานีที่ต้องมุดใต้ดินด้วยค่ะ
สถานีบางซื่อ บางซื่อ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ บางซื่อ Station. Please mind the gap between
นี่นะคะ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ทางออกที่สาม เดินมาจนถึงจุดทางออกนะคะ เราจะต้องคืนเหรียญกลมๆสีดำนะคะ เข้าไปในช่องนี้ค่ะ โดยที่ไม่ต้องถือกลับมาแล้วนะคะ คืนกลับให้ทางสถานีไปได้เลยค่ะ ก็เป็นอันจบนะคะ คลิปการเดินทางจาก MRT ท่าพระมายังสถานีกลางบางซื่อหรือสถานีอภิวัฒน์นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ
Attention please, attention.